ข้อนี้นะคะโจทย์ให้ว่าคลื่นความถี่ ห้าร้อย เฮิรตซ์มีความเร็ว สามร้อย เมตรต่อวินาที จุดที่มีเฟสต่าง กัน สามสิบหก องศาอยู่ห่างกันกี่ อยู่ห่างกันกี่เมตร ข้อนี้ให้ F มา เท่ากับ ห้าร้อย เฮิรตซ์ แล้วก็ V เท่ากับ สามร้อย เมตรต่อวินาที แล้วก็ เอ่อ เดลต้า เท่ากับ สามสิบหก องศา หา เดลต้าเท่ากับ สอง พาย เดลต้า x หารด้วยแลมด้า สามสิบหก เราแทนค่าเลยนะคะ สามสิบหก องศา คูณด้วยสอง สองคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยแลมด้า อันนี้ อันนี้ ก็เป็น สามสิบหก เท่ากับ สามร้อยหกสิบ อันนี้คูณกันแล้วมาจาก สองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ หารด้วย ศูนย์จุดหก เท่ากับ สามสิบหก คูณด้วย ศูนย์จุดหก หาร สามร้อยหกสิบ เท่ากับ x อันนี้ ตัดอันนี้ กลายเป็น ศูนย์จุดหก หารด้วย สิบ เท่ากับ อันนี้ x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร หา แลมด้า v เท่ากับแลมด้า f v คือ สามร้อย แลมด้า คูณด้วย ห้าร้อย เท่ากับ ย้ายอันนี้มา เดี๋ยว สามร้อย หารด้วย ย้ายอันนี้มาหาร กลายเป็น ห้าร้อย เท่ากับแลมด้า เท่ากับ แลมด้าส่วนสาม สามส่วนห้า แลมด้าเลยเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตร ข้อนี้ มีเฟส ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร ข้อนี้นะคะโจทย์ให้ว่าคลื่นที่มีความยาว ศูนย์จุดห้า เมตรมีความเร็ว ห้าสิบ เมตรต่อวินาทีถ้าเปลี่ยนเอ๊ะถ้าเวลาผ่านไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีจะ การกระจัด ของจุดจุดหนึ่งจะมีเฟสเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ข้อนี้นะคะ อันนี้ความยาวคลื่นคือ แลมด้า เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน คือแลมด้า แล้วก็ อันนี้คือความเร็วความเร็วคือ v แล้วก็ เวลาผ่านไปวินาทีคือ theta t จะมีเฟสเปลี่ยน เฟสเปลี่ยน คือ เดลต้า ถูกไหมพูดถูกไหม แล้วก็ หา เท่ากับสองพาย f เดลต้า เดลต้าเท่ากับสองพาย หนึ่งร้อย คูณศูนย์จุดหนึ่ง เดลต้าเท่ากับสองพาย เอ้ยขอโทษ ยี่สิบพาย เรด เดลต้าเท่ากับยี่สิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเดลต้าเท่ากับสามพันหกองศา แล้วก็หา f หา f หา f v เท่ากับ lambda f ห้าสิบเท่ากับ ศูนย์จุดห้า f f เท่ากับห้าสิบหารด้วย ศูนย์จุดห้า f เท่ากับหนึ่งร้อย เฮิรตซ์